ผมวันนี้ผมจะมาสอน สอนหาเออท่อท่อปิ๊บนะครับผมท่อซาโบ ท่อผมจะมาสอนหาท่อซาโบนะครับขั้นตอนแรกไปโลกไปโลกหนึ่งก่อนเลย โลกหนึ่งโลกหนึ่ง โอเคครับเมื่อเรามาถึงโลกหนึ่งแล้วเราก็ไปที่เกาะเออหิมะเลยนะครับไปเกาะหิมะไปซื้อไปไปซื้อท่อนะครับ ไปเกาะหิมะเลยซื้อเรือเลย นี่นะ ให้กดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็กดตรงท่อท่อเนี้ยถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษมันเขียนว่าปิ๊บนะทุกคน เออ P I P E อ่ะ แล้วกดซื้อไปเลย เนี่ยประมาณหนึ่งแสนนะทุกคน มันมันมันขาดประมาณหนึ่งแสนนะทุกคนหนึ่งแสน โอเคครับคลิปนี้ก็ในเพียงเท่านี้แหละครับเออ ฝากฝากกดติดตามกันด้วย